เอานี่แม่กูตัวเนี่ย เออ ไม่ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
แม่กูเอามาเคยสิ
ได้แล้ว เอิ้นพ่อเด้อลูก
เอาบักฮานี่เอา
อุ้ยพี่พี่พี่
อิหยัง
นี่ผู้สาวนี่
นี่เหรอ
แมน
โอ้ยอีสม เนี่ยบัตรสั่งคุยเนี่ย ลามีเฮีย ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
กูได้แล้ว เออ
นี่ผู้นี้เฮง
อิหยัง
นี่
โอ้อีนี่
เอ้ย
อีปา บัตรเลขที่ห้าสิบเจ็ด นี่ บัตรสมหม้อนี่ใกล้ๆทั้งนี้ กูได้แล้ว
ได้อีกแล้ว
ได้แล้วเออ เออ
นี่เด้นี่นี่
อันนี้บ่
เออ
โอ้ยอันนี้สาวกล้วย สาวกล้วยบัตรเสือกไว้นี่ หลานพยาบาล เออปีไหนลงอบตนี่ กูได้แล้ว
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ผู้เล็กมีแต่เพิ่นได้เนาะ นี่เด้นี่
หืม อ๋อนี่แม่กูตัวเนี่ย เออ ไม่ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อียังได้แล้วไผสีใดก็แม่ของ
คอย
แม่กูเอามาเคยสิ
ได้แล้ว เอิ้นพ่อเด้อลูก
เอาบักฮานี่เอา เอา